สวัสดีนะคะ ชื่อออยสุรัชดาลือเจียงคำนะคะ ตอนนี้เป็นสถาปนิกอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ ก็ไปเจอหนังสือเล่มนึง มันก็เตะตาเรามากเลย ชวนเรารวยอะ <laughs> โดยอสังหา ก็หยิบมันมาค่ะ เอากลับไปนอนกอดที่บ้าน แต่พอเปิดอ่านปุ๊บรวดเดียวมันจบอะ พอจบเสร็จแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีแรงบันดาลใจว่า มนุษย์เงินเดือนตัวเล็กๆคนนึงสถาปนิกเราจะเริ่มไปยังไงต่อได้อะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจบินมาหาอาจารย์เลย บินมาเรียนคอร์สที่กรุงเทพก่อน ปัญหาของเราคือจับได้ว่ามันคือความกลัว แต่พอเราอ่านเรารู้เราเหมือนเราเอาประสบการณ์ของอาจารย์ทั้งหมดน่ะ แล้วเราก็ไปต่อยอดมัน ก็ตอนนี้ก็คือมีบูทีคโฮเทลเป็นของตัวเองอยู่ที่เชียงใหม่ ก็อยากจะฝากให้ทุกคนว่า ทลายมันออกมาแบบหนังสือที่เราได้อ่านเนี่ย หรือว่าการที่เรามาเข้าคอร์สสัมมนาเนี่ย มันเหมือนเราใช้เงินแค่น้อยนิดในการแลกด้วยประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ของท่านผู้รู้ทั้งหลาย หรือของอาจารย์ถนอม ซึ่งอาจารย์ถนอมเนี่ยเป็นคนที่แบบ friendly มากๆอ่ะ อาจารย์เป็นคนที่เป็นเหมือน mentor ที่คอยให้คำปรึกษาเราโดยที่ เหมือนกับว่าเฮ้ยเราจะหาจากที่ไหนได้อย่างเงี้ย แค่เราซื้อหนังสือแกหรือได้เข้าไปเรียนกับแกครั้งนึง แต่เหมือนกับกลายเป็นคุยกันยิ่งกว่าญาติยิ่งกว่าผู้ใหญ่ที่เรารู้จักเงี้ยค่ะ ก็ฝากทุกคนเลยเนาะ ทลายตัวเองแล้วก็ก้าวออกมาด้วยกันค่ะ